ตลาดไตแก๊สนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปแนะนําก่อนส่งให้คุณลูกค้านะครับเป็นถังเป็นถังอบเตาเป็นถังอัฐาน,นะครับเตาถ่านถังถ่านเตาถ่านไร้ควันนะทำจากถังนะฮะทำจากถังอนนี้เป็นถังเกี่ยวกับถังพวกน้ําหวานนะครับถังน้ําหวานนะครับตัวนี้ขนาด30ลิตร30ลิตรขนาดเล็กนะครับสามารถ พับขาแล้วใส่ท้ายรถไปนะครับหรือจะไปปิ้งสังสรรในบ้านนะฮะในบ้านนะครับในบ้านที่มีสังสรรการเล็กๆ,ๆน้อยๆนะครับเวลาจะปิ้งย่างาเพื่อจะไม่ให้ควันของอาหารอันนี้นะครับลอยไปรบกวนชาวบ้านข้างบ้านใกล้หรือเคียงนะครับหรือไปปิ้งนิกกันนะครับแล้วก็ไปปิ้งนะครับ ในเต็นต,ตน์ตามเต็นต์ตามเต็นต์ตามที่ตัดธรรมชาติไปเที่ยวกันนะครับควันก็จะไม่ไปรบกวนคนข้างๆหรือแม้กระทัง่ง,ง,งตัวผู้ปิ้งเองนะครับก็จะไม่มีควันมารบกวนเข้าปอดเราอันนี้เป็นเตาเป็นถังปิ้งย่างไร้ควันใช้ถ่านนะครับสังเกตนะครับจะมีที่วางถ่านอยู่สองข้างนะครับนี่คือถ่านอยู่ซ้ายขวานะครับพอวางอาหาร ที่จะปิ้งเนี่ยวางไว <dairy S 1> ้ตรงกลางนะครับเเวลาเราจะปิ้งเราก็ปิดฝานี้เลยนะครับเรามีล็อกตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยล็อกได้เลยนะครับมีล็อกตรงนี้ได้ด้วยนะครับตอนนี้อันนี้ขนย้ายนะครับแล้วก็สามารถมองช่องตรงกลางนี้ได้ครับมีช่องช่องวางตรงกลางนะครับสําหรับน้ํามันที่อาหารนี่จะมีน้ํามันพอมีน้ํามันปุ๊บนี่นะครับก็จะมีช่องน้ํามันลงนะครับเนี่ย น้ำมันจะลงตรงนี้นะครับ <_ C os al> เขาจะบากช่องไว้ให้น้ํามันลงคุณลูกค้าก็หาภาชนะรองนะครับและด้านข้างจะเปิดตรงนี้ครับตรงนี้ถ้าเปิดออกมานี่ะจะเพิ่มอากาศทําให้ไฟให้ฐานเนี่ยแรงขึ้นนะครับจะมีสองข้างะจะมีสองข้างนี่ครับสองข้างพอเปิดปุ๊บทําให้อากาศเข้าและไฟก็จะแรงขึ้นถ้าเกิดว่าเราจะเบาเราก็ปิดซะให้อากาศเข้าน,น้อยๆนะครับเข้าน้อยๆนะครับส่วน ขานี่นะครับสามารถถอดนะถอดเก็บไว้ในตัวเตาได้ด้วยนะครับก็น่าใช้นะครับน่าใช้แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าดูคลิปนี้นะครับสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับก็มีรุ่นใหญ่ตัวนี้ก็มีครับสำหรับไว้ค้าขายก็ขนาด100ลิตรด้านในนี่ก็จะมีที่ปิ้งด้านใน2ชั้นนะครับ200ลิตรนะครับ มีที่ปิ้งด้านใน2ชั้นนั้นสําหรับไว้ค้าขายปิ้งไว้จํานวนเยอะๆปิ้งย่างไว้จํานวนเยอะๆนะครับอันนี้สําหรับไว้เที่ยวนะครับไว้ปิกนิกน่ารัก,น,รกน่ารักนะครับขนาด30มิลิตรนะครับคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งไ้ทั่วประเทศนะครับัวน,น้ดึงออกมาได้นะครับอันนี้ก็เวลาเราจะเผาถ่า,า,านติดถ่านก็ยกขึ้นมาข้างนอกก่อนแล้วสุกแล้วเราก็เอาไปไว้ข้างในนี่เลย,ยนะครับ นี่ครับเทธที่ว่าไม่มีควันเพราะว่าเราไว้ตรงกลางน้ํามันจะลงข้างล่างน้ํามันลงข้างล่างไม่โดนไม่โดนฐานก็เลยไม่มีควันนะครับก็สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับเวลาเราจะเคลื่อนย้ายนะครับเราก็ถอดนะถอดขามาใส่ในตัวเตาได้เลยนะครับก็นี่ครับใส่นี้เลยนะครับอ่าก็ยกได้เลยครับยกขึ้น้ายรถได้เลย นะครับนี่ครับ